สวัสดีครับวันนี้ไปไหนครับผมปที่บาร์ไปไหนนะครับที่บาร์ครับอ๋อวันนี้ไปพาลูกพี่ผมมาครับลูกพี่เขาอยากไปเอ่อที่บาร์ครับผมวันนี้ก็เหมือนเดิมครับเราจักเอาจักเอาเอ้ยเอ้ยขอโทษครับขอโทษทุกท่านมากครับเดี๋ยวเจอกันที่ร้านครับเดี๋ยวว่ากันครับผมเนี่ยวิดีโอสปิกสปิควายูจูติงกับบ้าไทยแลนด์วายูจูติงกับบ้าไทยแลนด์